เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห วันนี้หมอกลงแต่เช้าเลยแฮะ ก็สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่พี่เอิญจ้า วันนี้นะคะ เนื่องจากตื่นมาตอนเช้าอากาศสดใสสดใสแบบนี้เนี่ย สดใสยังไงเปิดให้ดู อ่ะ สดใสมากเลยทุกคน มีแดดส่องมาด้วยเนาะ มีแต่หิมะค่ะ ก็พี่กะว่านะจะเราจะไปหางานทำกันดีกว่า เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะเห็นเขาแปะใบปลิวสมัครรับพนักงานบริษัทในพิซซ่าฮัทอยู่บ่อยๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มงานได้วันแรก บทเรียนที่หนึ่ง การเตรียมวัตถุดิบส่งไปให้ทางบริษัทหรือร้านนั่นเอง เราเป็นฝ่ายพนักงานที่จะ เตรียมขนส่งวัตถุดิบไปให้ แล้วให้เพื่อนยกใส่รถ แล้วจากนั้นเราก็จะได้วัตถุดิบที่ส่งไปยังร้านเพื่อทำ พิซซ่า มาช่วยเพื่อนยกดีกว่า เดี๋ยวมันจะร่วงตอนขับรถไปว้ายเพื่อน เพื่อนใจเย็น เพื่อน เพื่อน เดี๋ยว เรารักษาอาการไม่ได้เลยนี่นี่นี่ คุ้มบ่นะ คุ้มบ่นะบ่คุ้มเนี่ย ไม่คุ้มเลยเพื่อนร้อยเราใส่เต็มรถก่อนดี อุตส่าห์สั่งวัตถุดิบมาตั้งเยอะดูดิ เนี่ย <laughs> เพื่อนแกล้งเรา อุตส่าห์รักษา เสียงอันนิ่งเย็นไว้ เอ่ม ก็นะคะทุกคน ก็พี่ก็เลยเศร้า พี่ถึงกับเศร้าเลย อุตส่าห์ ทำทั้งที โดนขัดจังหวะเต็มเต็มเหนียว แล้ววัตถุดิบจะพอบ่นะ จืด เข้าเรียบร้อยแล้ว โอเค ภารกิจหน้าที่ต่อไป ดึงคันโยกให้วัตถุดิบลงไป ช่วยไปที่ห้องวัตถุดิบทีนะ บ๊ายบายเจ้ากล่อง ก็จะถูกลำเลียงวัตถุดิบไปอย่างนี้นะคะทุกคนมันจะดูดกล่องเข้าไปเท่านั้นนะ
ทำพิซซ่ากันดีกว่า
หยิบแป้งมาแผ่ ปึ๊บ เพื่อนอย่าเหยียบพิซซ่าแล้ว เศร้า เอาซอสทาดูหน้า เอาชีส
แล้วถ้าเหยียบมันจะทำให้แมลงวันขึ้นใช่ไหม
เปล่า เกะกะ เอาหน้าเบคอนใส่ จากนั้นเราก็ต้องนำไปเข้าเตาอบ เดี๋ยวนะ ทำไมเตาอบมันถึงได้เละขนาดเนี้ย เพื่อนนายทำอะไรอ่ะ อ่าไม่ทุกชิ้นเลยทุกคน แล้วใครมันเอาแป้งเปล่ามาอบปะเนี่ย อ่าหยุดบอกให้หยุด ไม่กินไม่ได้แล้วบอกให้หยุดอ่า อ่าหนูขอร้องไห้ได้ไหมอะ เละตุ้มไปแล้ว มีเพื่อนเข้าไปในเตาอบด้วย เชฟเชฟไม่เป็นไรแล้วปะ มา เดี๋ยวพี่จัดการเอง หน่วยกู้ภัยคนนี้จะดับเพลิงให้เอง ดับก่อน โอ้ my god ว้าช่วยด้วยอ่าหนูโดนขังในเตาอบช่วยหนูด้วยเนอะ พิซซ่าเข้าเตาอบเรียบร้อย ปิดเตาอบ แล้วก็รอเวลาให้สุก อืมเวลาต่อไป เฮ้ยพิซซ่าไหม้ฉันไม่อยากจะคิดแล้วฉันไม่ช่วยแล้ว ไม่ช่วยจริงๆด้วยพี่เลนอ่ะงอน ได้พิซซ่าหอมๆ จากนั้นก็ ต้องนำไปส่งให้ ฝั่งฮอ ฝั่งฮอ บายบาย โอ้ยทุเรศอ่ะ มา มา ได้เวลาที่เราจะมาบรรจุแพ็คกันแล้วทุกคน เอาอันนี้ วาง เปิดกล่อง ปิด แล้วก็เอาไปส่งเตดึง มา จับใส่กล่องหลายๆกล่อง ปิดปิดปิด จากนั้นทำไงอะเหรอ ส่ง ส่ง แล้วก็ส่ง วันที่ห้า การเป็นแคชเชียร์ได้เริ่มขึ้นแล้ว อืม พร้อมมากทุกคน มา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านพิซซ่าค่ะ จะรับอะไรดีคะวันนี้ อืม ที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ขอบอก อ๋อ double time อ๋อเวลาโบนัส เวลาโบนัสของร้านเราแหละ ร้านเรามีเวลาโบนัสดีทีนะคะทุกคน เป็นเวลาที่บอกได้เลยเป็นเวลานาทีทองนาทีเธอมากค่ะ เป็นเวลานาทีทองมาก จะรับอะไรดีคะคุณลูกค้า จะรับอะไรดีคะ เลือกได้เลยนะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ ชีสเบอร์เอ้ย <laughs> ชีส ชีสพิซซ่านะคะ อ้าว มีคนแต่งตัวเหมือนเราก่อนจะมาทำงานด้วย ชีสพิซซ่านะคะ สวัสดีค่ะคุณ คุณหัวชมพูจะรับอะไรเป็นพิเศษไหมคะ อืม พร้อมแล้วที่จะสั่งใช่ไหมคะ เอาน้ำกระป๋องนะคะ กลับมารับออเดอร์แล้วจ้า กลับมารับออเดอร์แล้วนะคะ จะไปส่งเดี๋ยวนี้แหละค่ะ คุณลูกค้า พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเบรกก่อน C สาม C สอง B ห้า งั้นไป C ก่อนละกัน บืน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  C แถวอยู่บ้านเราด้วยสิ C อยู่แถวบ้านเรา โอ้ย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  เฮ้ย มืดแล้วสินะ เฮ้ยวันนี้ได้ตั้งสี่ร้อยกว่า ได้โบนัสมาด้วยแฮะ นี่ค่ะคุณลูกค้า พิซซ่าฮัทมาส่งแล้วค่ะ คุณผู้หญิงคะ ขออภัยนะคะ ดิฉันมีคำถามค่ะ คุณหน้าเหมือนฉันมากเลยค่ะ <laughs> ร่างก๊อปปี้ของเราปะเนี่ย ซีสามมาส่งแล้วนะคะ พิซซ่าฮัทค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณผู้หญิง ขอให้อร่อยค่ะ บี ห้าสี่นะ ว่าแต่ บี ห้า ทางไหน อ๋อ ทางนั้นสินะ นี่ไง บี ห้า หลังใกล้ๆเลย เอียก พิซซ่าฮัทมาส่งแล้วค่ะ พิซซ่ามาส่งแล้วค่ะ อาหารมาส่งแล้วค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้หญิง ขอให้มีความสุขนะคะ รีบกลับบริษัทดีกว่าเรา กลับร้านดีกว่า ยังมีคนสั่งพิซซ่าอีกเยอะแน่ตอนกลางคืนเนี่ย หมู่บ้านนี้ยิ่งใหญ่อยู่ด้วยสิ จอด เรียบร้อย กลับบ้านก่อนนะเพื่อน ไว้เจอกันนะ เฮ้ย ขับรถกลับบ้านดีกว่า ฟืบ บ้านอยู่ไม่ไกล โชคดีที่บ้านอยู่ไม่ไกลจะได้มาทำงานไวๆได้ ถึงจะตื่นสายก็ยังมาทันละนะ โอ๊ะ ไม่มีทะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางนั้น เอี๊ยก เฮ้ย กลับบ้านมาแล้วค่ะ อ้าย สบายจัง ปิดไฟดีกว่า งั้นโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะได้ไปพักผ่อนเนาะ อ่า นอน ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบุย